ของเล่นทั้งหมดเลยใช่ไหม เพราะมันยังไม่มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ มันจึงเป็นเหตุทำให้ เราเป็นอริยะ ไอ้ตัวเบื่อเนี่ยเบื่อกามเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้เราสละออกซึ่งกามทั้งหลาย แต่ มันไม่ใช่สละตัวสังสารวัฏ สิ่งที่จะทำให้เราสละสังสารวัฏได้มีเพียงอย่างเดียว คือองค์ความรู้ถูกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเท่านั้น ไม่ใช่ความรู้สึกอื่น มีเพียงความรู้เดียว คือตัวสักกายทิฏฐิ ที่มันสิ้นไป สักกายทิฏฐิสิ้นไปเพราะความรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรารูปไม่ใช่เรา รูปไม่ใช่เรา ความรู้สึกไม่ใช่เรา ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยที่ถูกเรียกว่าเวทนาไม่ใช่เราความจำไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่เรา แม้แต่วิญญาณขันธ์ก็ไม่ใช่เรามันเป็นธาตุตามธรรมชาติ รูปก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไป ความรู้สึกก็เป็นธาตุตามธรรมชาติอาศัยการกระทบจึงเกิดความรู้สึก ถ้าไม่มีการกระทบความรู้สึกก็ไม่มี พอมันเกิดมาแล้วก็แตกสลายไป ความจำก็ไม่เที่ยง ความจำถ้า วิญญาณขันธ์มันไม่ปลิวตกลงไปสู่เรื่องอดีตมันก็นึกไม่ได้มันก็จำไม่ได้หรอก สิ่งอดีตก็ไม่ปรากฏ เหมือนตอนที่เราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้อดีตไม่มี พอเลิกดูลมหายใจเอาไปนึกถึงอดีตอดีตเกิดขึ้นมาทันทีเลย ไม่รู้ใครต่อใครแหละเห็นหน้าเห็นตาเห็นคนนั้นคนนี้ขนาดนั่งอยู่ในห้องน้ำ กำลังทำธุระอยู่ แต่ จิตไม่รู้อยู่ไหนจิตไปอยู่กับอดีตเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นเราคุยคนเดียวก็ได้ คุยคนเดียวก็ได้คุยกับสิ่งที่กำลังคิดอยู่นะ คุยกับอดีตที่ตัวเองกำลังอยู่กับมันนั่นแหละใช่ไหม ตอบคำถามได้ด้วยนะย้อนอดีตที่ตัวเองเคยพูดเราไม่น่าพูดอย่างนี้เลยฉันน่าจะพูดแบบนี้ ฉันน่าจะพูดอย่างนั้นแต่คุยอยู่คนเดียวมอมแมมมอมแมมมอมแมม ใช่ไหม อดีตสัญญา สัญญาพอนึกได้ปั๊บเอาดับวับมานึกได้มาอยู่กับปัจจุบัน อดีตก็ดับปั๊บมันไม่เที่ยงหรอกความจำก็ไม่เที่ยงอนาคตก็ไม่เที่ยงการนึกถึงอนาคตก็ไม่เที่ยงมันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยเหตุมันจึงเกิด ถ้าไม่มีเหตุเนี่ยมันไม่เกิดนะเหตุมันดับมันก็ดับตาม ตัววิญญาณขันธ์ก็เหมือนกันถ้าไม่มีสิ่งที่มันไปตั้งอยู่มันก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ไม่สามารถที่จะได้ยินได้ ไม่สามารถที่จะรู้กลิ่นได้ไม่สามารถที่จะรู้รสได้นะมันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติตัวจิตขันธ์ เรารู้ว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยง เรารู้ว่าระบบสังสารวัฏนี่เป็นแค่มายาอันเกิดขึ้นจากกิเลสมันเป็นมายาของกิเลสมันเป็นมายาของมิจฉาทิฏฐิ มีมิจฉาทิฏฐิสังสารวัฏจึงเกิดพบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่าหมุนวนกันหาเบื้องต้นไม่ได้หาเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเรารู้ความจริงอย่างเนี้ย เมื่อเรารู้ความจริงอย่างเนี้ยเราเป็นผู้เห็นฝั่งอย่างเงี้ย มันจะมันจึงจะถูกเรียกว่าผู้ตกกระแส แห่งพระนิพพาน อาจารย์เต้ยเบื่อโลกนี่ยังไม่เป็น ยังไม่ได้เป็นอริยะ แต่คนที่ละสักกายทิฏฐิได้รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา แล้วมีวิถีชีวิตเป็นไปเพื่อ การทิ้ง การทิ้งการเวียนว่ายตายเกิดภายใต้องค์ความรู้ถูกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราจึงจะถูกเรียกว่าอริยบุคคล อริยบุคคลแต่ละระดับก็มีสิ่งที่ละได้ที่แตกต่างกันไป โสดาบันก็ละสักกายทิฏฐิความสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นเราได้ ละ ความโลเลต่อพระรัตนตรัยได้ ละ เอาไว้ก่อน <coughs> ละ ความ ข้อปฏิบัติที่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อการทำลายสมุทัยได้ ท่านเรียกว่าศีลปัตตปรมาสการปฏิบัติศีลอันงมงาย เอาไว้ก่อนไปนั่งอยู่ซื่อๆ <coughs> ยังไม่ได้ละ พระโสดาบันละตัวนี้เขาเรียกสังโยชน์สามประการเนี่ย สักกายทิฏฐิ แล้วก็ วิจิกิจฉาความลังเลต่อพระรัตนตรัย ความสงสัยต่อพระรัตนตรัย แล้วก็ศีลพัตตปรมาส การถือศีลพจน์ที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการทำลาย สมุทัย <coughs> ข้อปฏิบัติที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการทำลายสมุทัยละได้สามตัวนี่ พอพูดถึงตรงนี้มันก็เลยเป็นธรรมดา ที่อริยบุคคลจะมีข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการ ทำลายสมุทัย ใช่ไหมนับตั้งแต่เขารู้มานั่นมันทำให้คนเป็นอริยะ ตัวสัมมาทิฏฐิ ตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันก็เลยทำให้คนเป็นอริยะ มันเป็นส่วนสำคัญ นั่งอยู่ซื่อๆพูดนะจะเอามาอย่างใบ <laughs> มามันกวน <coughs> แต่ตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันก็เลยเป็นส่วนสำคัญคือความรู้ถูก ถ้าเราไม่มีความรู้ถูกมันก็จะเป็นอาจารย์เต้ยเบื่อกามอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหมอาจารย์เต้ยก็เบื่อกามชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าก็เวียนว่ายตายเกิด มันจะไม่เกิดการกระเทาะส่วนแห่งสมุทัยเลย จะไม่เกิดการกระเทาะส่วนแห่งสมุทัยเลย แต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเนี่ยต่อให้ยังไม่เบื่อกาม ต่อให้ยังไม่เบื่อกามแต่มันรู้แล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา มันจะเกิดการกัดกร่อน มีวิถีชีวิตที่เป็นไปตามทานศีลภาวนาที่เป็นไปเพื่อการทำลายความผูกติดในอารมณ์ เพราะความผูกติดในอารมณ์มันคือ